ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะขอให้จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือเพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่าจะเลี้ยงเจ้าได้ไกลนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายพ่อกับแม่ก็ชื่นใจ ถึงแม้จนทนได้ไม่ทุกข์หนัก เท่าลูกรักประพฤติตนเป็นคนชั่ว ลูกกี่คนทนเลี้ยงได้ไม่หมองมัว ไม่โศกเศร้าเท่าลูกโตชั่วระยำ พ่อแม่ส่งลูกเรียนเพียรอุตสาห์ พ่อแม่ฟันฝ่าอุปสรรคแสนหนักเหลือ พ่อแม่ตั้งหน้าหาทุนมาจุนเจือ พ่อแม่ทำเพื่อลูกเจริญเดินก้าวไกล เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง